เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินดวงชะตาของคุณดีขึ้นแถมยังมีโอกาสหาเงินได้มากด้วยความสามารถของตัวคุณเองเรื่องของการงานโดยภาพรวมแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระวังเรื่องการงานทำงานกับคนหมู่มากและก็จะมีโอกาสเกิดปัญหาได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยังเข้าใจกันดีแม้ว่าจะไม่พูดแค่มองตากันก็เข้าใจกันแล้วส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนดีแถมมีโปรไฟล์ดีในอนาคตอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้มีโอกาสและจังหวะที่ดีคุณจะได้เริ่มงานใหม่เป็นหนทางแห่งรายได้ในอนาคตเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการงานก็มีความก้าวหน้าอย่างมากแต่ก็จะเหนื่อยเพราะมีการแข่งขันสูงเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าจะมีทะเลาะกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ในใจก็ยังรักกันดีอยู่ส่วนคนโสดความรักของคุณโดดเด่นมีโอกาสได้พบกับคนที่คุณตามหาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามากแต่ก็มีรายจ่ายมากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานมีโอกาสได้เริ่มสิ่งใหม่ๆงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักยังปกติดีส่วนคนโสดหากคุณหมายปองใครไว้ก็ต้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบจู่โจมเพราะถ้าคุณหมั่นเพียรสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสสมหวังมากกว่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินยังไม่เหมาะสมกับการลงทุนหนักๆหรือการลงทุนแบบเป็นเรื่องเป็นราวในช่วงนี้เรื่องของการงานดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากจะเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาตอนนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่หากมีปัญหาก็จะกลับมาคืนดีกันในไม่ช้าส่วนคนโสดหากคุณหมายปองใครก็ต้องรีบทำคะแนนเพราะคนดีอยู่ใกล้แค่เอื้อมระวังคู่แข่งจะคว้าไปครองสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากแต่อย่าประมาทเพราะช่วงนี้มีรายได้มากก็จริงแต่เรื่องรายจ่ายก็มากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานถือว่าการงานของคุณโดดเด่นในที่ทำงานมากเลยใครคิดจะแข่งขันกับคุณก็อาจจะต้องแพ้ไปในที่สุดเพราะดวงของคุณช่วงนี้มาแรงมากๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาหากมีปัญหาก็จะเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนดีมีอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีโอกาสได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณจะหนักและมีเรื่องให้หนักใจบ้างแต่ขอให้คุณสู้ต่อไปอีกสักพักก็จะดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าจะเถียงกันบ้างในบางครั้งแต่ก็ยังรักกันดีอยู่ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีความมั่นคงมากกว่าแต่ก่อนคนเกิดวันเสาร์จะหาเงินทองได้ด้วยตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของการงานมีความก้าวหน้าด้วยความสามารถของตัวคุณเองเพราะพึ่งพาใครไม่ได้เลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างช่วยสร้างฐานะให้กับครอบครัวเพื่อความมั่นคงและเป็นปึกแผ่นส่วนคนโสดมีโอกาสสมหวังหากรักใครก็ต้องมีโอกาสสมหวังอย่างแน่นอนดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ